อ่ะในที่สุดตามที่ผมสัญญาไว้ ผมมีบอกไว้ว่าตอนนี้ถึงแสน sub ผมจะจัดแข่ง Brawl Stars หนึ่งร้อย คน ซึ่งคลิปนี้นะครับผมก็จะมาอธิบายรายละเอียดอะไรทุกอย่าง อย่างแรกเลยก็คือผมจะจัดแข่งวันที่ เจ็ด ถึงวันที่ แปด ของธันวาคมนะครับ ก็คือเสาร์อาทิตย์ ตอนนี้ที่คิดไว้ก็น่าจะประมาณเที่ยงก็เตรียมตัวกันนะ อ่ะแล้วต่อไปผมจะปิดรับสมัครตอนวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนะ ใครที่ยังไม่ได้สมัครก็รีบไปสมัครแล้วถ้าสมัครไม่เป็นก็อ่าดูคลิปนี้ได้เลยโอเคมารายละเอียดต่อไปเลยแล้วกัน แล้วคือผมจะเลือกคนมาแข่งยังไง วิธีเลือกของผมนะครับก็คือผมจะใช้ เอ ไอ นั่นก็คือ ChatGPT นั่นเองเลือกมาร้อยคนก็คือไม่สนนะว่าแบบโอ้สมัครมาพันคนสมัครมา สองพัน คนก็คือเลือกแค่ร้อยคนนะอ่ะแล้วคำถามต่อไปก็คือแล้ว format แข่งจะเป็นยังไง game mode ที่เราจะแข่งนั้นคือ Solo Showdown นะแล้ว map ที่ผมจะเลือกมาก็คือเลือกสุ่มมาหมดเลย ก็คือเดี๋ยวจะใช้ล้ออะไรแบบเนี้ยลองหมุนหมุนเลือก map มาดูอ่ะคือตอนนี้มีผู้แข่งขัน หนึ่งร้อย คนใช่ป่ะผมก็จะแบ่งเป็น สิบกรุ๊ปแล้วแต่ละกรุ๊ปอ่ะก็คือสู้กันแล้วผมจะหยิบคนที่ชนะมานะก็คือลำดับ หนึ่ง จากทุกทีมอย่างเดียวก็สุดท้ายผมก็จะมีผู้ชนะ สิบ คน ผู้ชนะ สิบ คนปุ๊บผมจะให้เล่น สอง แมตช์เพื่อจะหาผู้ชนะมาอีก สอง คน เรียกว่าเรียกว่าผู้ชนะไม่ได้ผู้ผู้เข้าชิงเลยกัน ก็คือผู้เข้าชิง สอง คน แล้วพอเหลือ สอง คนสุดท้ายผมจะจับมาให้ หนึ่ง หนึ่ง กัน format จะเป็น best of three ก็คือเล่น สาม รอบแต่ใครที่ชนะ สอง รอบก่อนก็คือชนะไปเลย ในที่สุดแล้วหลังจากแข่งมาเสร็จผู้ชนะลำดับ หนึ่ง ก็จะได้เงินรางวัล เจ็ดพัน บาท และคนที่ได้ที่ สอง ก็จะได้เงิน สามพัน อ่ะต่อไปเดี๋ยวมาพูดกฎกันดีกว่าหนึ่งเลยนะครับคือผมขอให้อย่ามี teaming นะจะได้เห็นชัดว่าแบบโอ้โหทีมไม่ตีกันเลยไม่อะไรช่วยกันแบบอืมอันนั้นผมอันนั้นผมก็ขอตัดสินนะถ้าเจออะไรแบบนั้น แล้วต่อไปคือทุกคนที่มาสมัครแข่งอ่ะต้องมี Discord และต้องอยู่ในกลุ่มผมนะ แล้วตอนที่วันแข่งจริงๆอ่ะผมให้ขออยู่ใน voice chat หมดนะ จะได้สื่อสารกันง่ายๆ แล้วสุดท้ายนะครับก็ขอให้ทุกคนตรงเวลาแค่นั้นแหละรายละเอียดก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปเจอกันในอีเวนต์เลย